รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้งวินิก้าสูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาพบกันเช้าๆแบบนี้ทุกวันอาทิตย์กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวัคซีนค่ะช่วงนี้คนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เยอะมากหลายๆคนป่วยเข้าโรงพยาบาลบางคนเสียชีวิตเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเรื่องของวัคซีนเนี่ยจะมาคุยกันว่าควรจะฉีดหรือไม่ฉีดถ้าดูสถานการณ์แบบนี้น่าจะฉีดนะคะก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องของวัคซีนในวันนี้เรามาติดตามข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์กันก่อนวันนี้เริ่มต้นมาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเช้าตื่นเช้ามาแบบนี้ถามว่าจบรายการไปแล้วท่านผู้ชมทานอาหารเช้ากันบ้างหรือเปล่ามีงานวิจัยกันมากมายทีเดียวนะคะที่บอกว่าอาหารเช้ามีความจำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าไม่ทานก็จะมีความเสี่ยงเกิดโรคนู้นโรคนี้ต่างๆมากมายมีความเสี่ยงอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมาติดตามกันอันนี้คือสิ่งที่แนะนำให้ทานแต่สิ่งที่แนะนำว่าอย่าไปทานเลยก็คือพวกเครื่องดื่มมัทฉะซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นนะกระแสมัทฉะมาแรงจริงๆแต่ขอบอกไว้ก่อนค่ะว่าการดื่มมัทฉะเพียวๆอ่ะมีประโยชน์นะแต่ดื่มมัทฉะใส่นมใส่น้ำตาลเยอะๆอันนี้มีปัญหาแน่นอนมีปัญหาอย่างไรติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร บี เอ็ม เจ ได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างรูปแบบการกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ปลาและมังสวิรัติ กับความเสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือด ติดตามกลุ่มตัวอย่าง สิบแปด ปี พบว่าคนที่กินมังสวิรัติมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือดต่ำกว่าคนที่กินเนื้อสัตว์ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเสี่ยงต่ำนี้อาจเป็นเพราะระดับ บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า ความดันโลหิตต่ำกว่า คอเลสเตอรอลต่ำกว่า และอัตราการเป็นโรคเบาหวานน้อยกว่า สำหรับกลุ่มที่กินปลาแต่ไม่กินเนื้อสัตว์ มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือดต่ำกว่าคนที่กินเนื้อสัตว์ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร American College of Cardiology ระบุว่าคนที่ไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่กินอาหารเช้าทุกวัน เป็นการทำวิจัยในคนอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปี หกพันห้าร้อยห้าสิบ คน เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมวิจัยกินอาหารเช้าทุกวัน และอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้กินหรือไม่กินอาหารเช้า ใช้เวลาติดตาม สิบเจ็ด ปี พบว่ามีผู้เสียชีวิต สองพั สามร้อยสิบแปด ราย และ หกร้อยสิบเก้า ราย เป็นการเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ ส่วนคนที่ไม่กินอาหารเช้า มีแนวโน้มเป็นโรคอ้วนและมีคอเลสเตอรอลสูงด้วย ข้อมูลงานวิจัยจาก European Journal of Clinical Nutrition พบว่ามัทฉะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ถ้าดื่มมากเกินอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้แก่ ในบางคนอาจมีอาการแพ้ หายใจติดขัด คัน หรือมีผื่นแดง คาเฟอีนในมัทฉะส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด สารแทนนินในมัทฉะอาจยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็ก เสี่ยงต่อโรคโลหิตจาง นอกจากนี้อาการที่อาจตามมาได้แก่หัวใจเต้นเร็ว วิตกกังวล นอนไม่หลับ ท้องเสียหรือท้องอืด ปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้ใหญ่สุขภาพดี หนึ่งถึงสอง ถ้วยต่อวัน ไม่ควรดื่มเกิน สามถึงสี่ ถ้วยต่อวัน
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา